ผมอยู่กับกระผม meawkung นะ วันนี้เราอยู่กันใน map เอ้ยอยู่กันในเกม Diversity นะ ใน map Minecraft นะ วันนี้เราอยู่กับ Cheeskung นั่นเองนะครับผม ถ่ายต่อจาก part เมื่อกี้เลยนะ
นะก็มีความแสบคอเล็กน้อยเอาให้เดี๋ยวเกมอ่ะอ่ะ
บอกเลยว่าเล่นสนุกนะฮะ
นะสนุกจนคอของข้ารับไม่ไหวแล้ว
Cheeskung เขาก็เพลียแล้ว
โอเคนะวันนี้ก็มาอยู่
เดี๋ยวเราลืมอะไรบางอย่าง
ครับ
โอเค
เออนั่นแหละ นะก็วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Minecraft กับผม Cheeskung เช่นเคยนะก็ไม่ได้เปลี่ยนไปไหนนะอ่ะ
วันนี้เราจะมาเล่นด่านอะไรเนี่ย Lady Rinchen อะไรไม่รู้ ไปไปเล่นเยอะ
นะฮะก็เห็นมันน่าเล่นดีอะคนคนนี้เขาบอกนะอ่ะ
มันคืออะไร ชื่อแปลก ชื่อแปลกนะฮะ
มาลง นะชื่อแปลก
ชื่อมันแปลกนะฮะ
โอ้โห
ไม่ไม่ไม่ว้าว
มองแจ้งนึกว่าฝนตกแล้วแมลงอะไรมันเกาะหน้าจอทำไมมืด
อุ้ย อุ้ย
โอ้ย
มืดอุ้ย สีทองแป๊บมันน่าเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วมันมันติดมุมไว้เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้มัน
นะ
เฮ้ยเดี๋ยวกดสักอันหนึ่งปะ
แล้วอันหนึ่ง อ๋อ สวย สว่าง
เอาละฮะก็ มาสู่
เนี่ย อุ้ย ภาษาอะไรเนี่ย
อ้อยอ้อยค้างค้าง
เฮ้ย อะไรเนี่ย
ค้าง ค้างขยับเมาส์ไม่อ๋อนี่ไง
โห เฮ้ย มียาด้วย ยาใหญ่ยาแป๊บซักผ้า
จุดโจ กดแป๊บ โอ้โห
มันอ่า เราเอาหนังสือมาอ่านดีกว่า
นะเราเอาสิ่งนี้ไป <laughs> ขโมย
ยินดีต้อนรับอยู่ เอ้ย ยินดีต้อนรับสู่ Lady Rinchen Bridge เอ่อ เป้าหมายของคุณคือ ฮะ โอ้ดูเชียเฉิดดูโพสก็คือ
อ่ะเอาไปเอาไป
เก็บ อ่า หัวกะโหลกอะครับ สี่อันนะฮะ
อืมหัวกับ
ที่มันซ่อนอยู่นะฮะ เอ่อ แล้วมันบอกว่าเก็บกะโหลกมา แล้วก็ need to bring ก็คือถ้าได้มันมาแล้วเนี่ย ให้เอาไปไว้ที่ จุดเริ่มต้นอะไรมันบอก start point
จุดเริ่มต้นเหรอ
อ่า แล้วมันบอกว่า เออ ลืม ลืม เราลืมบางอย่าง
ครับ
เราได้หนังสือมาเราต้องทำอะไร
ก๊อป
เออไป
โอ้ ยโอเคนะยอม
อยู่หน้าแรกอยู่นะ อ่า แล้วก็ extract to อ่า
อ่าฮะ
of the lady and place it อ๋อ ก็คือมันบอกให้เอาหัวกะโหลกเนี่ย มาไว้ที่จุดเริ่มต้น แล้วก็วางไว้ที่ที่ถูกต้อง อ่า หน้าที่สอง
ที่ที่ถูกต้องแสดงว่าต้องวางบนหัวใช่ปะ
อ่า
นะ
be aware
นะ ตอนนี้ก็ไม่ได้ช่วยเขาแปลเลยนะมาฟัง
button in the base เข้าใจแล้ว มันคือเขาวงกต
อ๋อหอยแมส
ไป
เองป่ะโอเคสามสองหนึ่ง
เดี๋ยวอะไรเนี่ย
จัดไป เอาฮะก็มาสู่ในแมปแรก
ใช่ไหม มันคือเขาวงกตใช่ไหม
ใช่มันจะมีเอ่อซอมบี้ skeleton creeper
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ ก็คือให้เก็บหัวกะโหลกพวกมันเหรอ
ก็ wither แล้วก็ Wither Skeleton
แล้วก็สมมติว่า สมมติว่าได้หัวกะโหลกของ creeper มาเนี่ยเราก็เอาของหัวของ creeper มาไว้ตรงนี้โอเคนะ
อ๋อ นึก
เราจะแยกกันไปหรือว่ายังไงดี
แยกดีปะ
เฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้คืออะไรอ่ะ
ตรงนั้นน่าจะเป็น Return to Hub เช่นเคย
marker คือ ไม่ใช่อ๋อ
เฮ้ยเดี๋ยว อ๋อ มี torch อื้อหือ งั้น งั้นเราก็แค่อันเดียวก็พอละ
ซึ่ง
เนื่องจากว่า เรา เรา
แน่นอนฮะว่าเราจะต้องใส่
ใส่ shader
อ่าเดี๋ยวผมต้องเปิดสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เรียกว่า
Dynamic Light
ถูกต้องครับผม
นะซึ่งผมไม่ต้องใส่ Dynamic Light ใส่ shader ก็พอแล้วนะ ซึ่งตอนนี้เราก็จะทำการอ่ะ
Dynamic Light on
ตามหา
นะฮะ
โอเคป่ะ ตอนนี้เราก็แยกกันแล้วนะซึ่งอาหาร
เดี๋ยวเราจะแยกกันไปหรือว่ายังไง
อาหารนะ
เดี๋ยวไม่ Dynamic Light ไม่ออกเลยฮัลโหลก็ไม่มีอาหารไง
อ่า และอาหารเราต้องหาจากไหน
นี่อะไร
หรือมันจะ drop
นี่ Return to Hub
เออ ขวาร้ายสักปีฮะ
โอเค
ไปทางซ้ายดีกว่า
มันมันเร็วไปป่ะ เดี๋ยวเราเปิด
น่าจะ เอานะ ก็มีความสยองนิดหนึ่ง อยู่คนเดียว
อยู่คนเราไปทำไมคนเดียวเฮ้ยเดี๋ยวเราลืม
ลืมเลยครับ
เราเราไม่ได้ research โอ
ไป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 
้ กรรม เอ
เอานะฮะ ก็ไปต่อ
เดี๋ยวกูเห็นอะไรกูเห็นอะไร
อื้อหือเปอร์เปอร์
เดี๋ยวเราจะต้องปักไฟแบบเปลืองนิดนึง
โอ้โห โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะ ก็
เราต้องเอาไฟมาเปลืองนิดนึงนะ
โอ้ยค้างค้างค้าง นะ เพื่อให้มอนไม่เกิดนะแต่ว่ามันเดินมาตรงนี้แล้วเนาะ
เปลืองไฟนิดนึง
เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวตรงนี้คือยังไง คือ
มันวิ่งเร็วไปป่ะบางที
ไปช่างมันช่างมัน
ไม่นะวิ่งเร็วไป
เราจะหนีมันทันฮะ ขวาซ้ายปีนะ อ่ะ ตรงไปทางคิดไปละ ไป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  go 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 go
ปักไฟ โอ้ทางตันฮะบอกเลย
go go go
ว่าตอนนี้นี่
go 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 เฮ้ย เจอกล่อง
เปิ
ในกล่องมีดาบเฉบ
ด
เฮ้ย เอาดาบปะ
แสดงว่าระหว่างทางมีโอกาสเจอมีด้วยเหรอ
เอาดาบปะเอาดาบปะ
ทำให้เราด้วยเหรอ
อืม
อ่า
งั้นเดี๋ยวถ้าเจอกัน
ในไหนเนี่ย
อ่า โห ทางตันเปิดจ่าใจเย็นๆ
โอเค
แล้วตอนนี้ก็
ถ้าเจอโอ้โหถ้าเจอเจออะไรเอ้ยถ้าเกิดเจอแสงไฟรัวๆนั้นให้ตามเรามาเลยนะ
อ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเจอบันได
เราขอไฟแบบ
เราเจอบันได
อืมโคตรเปลือง
เราเจอบันไดครับ
เอาทำไมเราวนกลับมาที่เดิม
มันมีบันไดทางขึ้นกับบันไดทางลง อ่ะ มันก็ทางลงนี่หว่า เฮ้ย รู้สึกกล่อง
เฮ้ยเราเจอบันได
ใช่ เราก็เจอ
เฮ้ยเจอชีสแล้วเออ
เจ็ดแค่เดี๋ยวตัวอะไรตามหลังเมื่อกี้
โดนไฟตี เก
เห็นนะเว้ย
เกเกไอเกไอเกเกไป
เอาฮะระหว่างทางอ่ะเราก็เจอกับตัวนี้แล้ว ทั่ว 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 อ่า นี่เอาดาบไป เอาดาบไป
ชีสอยู่ไหน
เอา
ข้างล่างใช่ไหม
มาตรงบันไดมาตรงบันได ข้างล่าง ข้างล่างเราลงมา
เรามาแล้วเนี่ย
ลงมา
แล้วเราจะลงไปหาอะไรไง
ก็ลงมาเลย
สเกนี่ก็เก๋ไก่
นะ เดี๋ยวจัดการนะ
โอ้แม่งยิงไม่ยั้งยิงไม่ยั้งเหรอมึงยิงไม่ยั้งเหรอมึงยิงไม่ยั้งเหรอ
เฮ้ย
หัวร้อนนะหัวร้อนโอ้แบบนี้น่าจะยาวนะฮะต้องตัดเป็นสองพาร์ทเช่นเคย
อ่ะ อ่ะลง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  เอ้าทำไมลงทำไมลงไม่ได้
ขอลาก่อน
เดี๋ยว
มันน่าจะเป็นบล็อกล่องหนโอ้โหลงอย่างเร็วเลย
น่าจะเป็นอย่างนั้น นี่เอาดาบไป โยน โยนให้
โอ้โหดาบเพชร
นี่เอานี่ไปด้วยเอานี่ไปด้วย
เค
เอาเออลืมไปในมีติดตัวอยู่แล้ว
ดาบหิน
เป้งอ่า
โอเคไปไปเดี๋ยวเราไปด้วยกันเดี๋ยวเออเราปลอดภัย
โอเคนะเราก็จะไปด้วยกันแบบ
ทำไมของเราไม่ขึ้นไฟวะโหล
ไม่รู้ดิ
มืด
เฮ้ยเดี๋ยวทอสจะหมด
ช่างมันนะ
โอเคประหยัด
ก็ในที่แบบนี้เนี่ยเราก็ขออนุญาตนะฮะใช้ไลท์แมปนะฮะ
โอเค
เพราะเขาไม่ได้บอกว่าห้ามใช้เอ้ยเขาบอกว่าเขาบอกว่าให้ใช้ดีฟอลของ minecraft ขอโกงนิดนึงนะว่ามันมืดเกินไป
เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหตกใจซอมบี้ได้ยังไรได้ยังไรตีสองทีตายเทพปะล่ะอืมข้างหน้าขวาร้ายซ้ายไปไปขวาดีกว่าเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเจอเจอบีบีเจอบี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 เจนบีบีเจนบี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 เจนเบบี้บีเนี่ยไปไกลเลย
ปกป้องเราด้วย Jingle bell jingle bell เดี๋ยวผิดเพลง
ตอนนี้เสียวหลังเฮ้ยเดี๋ยวเจอป้ายเจอเจอป้ายเจอป้าย
ไปที่อื่นนี่
เฮ้ยเจอระหว่างทางเจอระหว่างทางหนีหนีก่อนแล้วเจอป้ายแจกทอง
ในกับเราอยู่เปล่าเนี่ยเราใส่ดีไฟเพื่อความสว่าง
ครับผมแล้วเราก็จะมาจัดการอีเจ้าซอมบี้รัวๆเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเปิ้ลเย็นไว้เปิ้ลเย็นไว้เลือดจะหมด
เราห้องมันเป็นไรไม่รู้
อ่าระหว่างทางเราก็ปักทอสไว้ก่อนนะ
ห้องเราเป็นอะไรมารู้เวลามันมาเนี่ยเนี่ย
ตอนนี้ยืนปั๊มรัวห่วงนะว่ามันจะหมดเฮ้ยเดี๋ยว Enderman ก็มีวะ Enderman ก็มาวะไม่เอาไม่สไป spider ใจเย็นฉันไม่เคยทำร้ายพวกนายแต่ฉันเคยตีเฉย
เราตายแล้ว
ฮะ
เออเรียบร้อยเรียบร้อยว่าเรายังไม่ตายเพราะอะไร
อืมอือทางตัน
สว่างสว่างแจ่มแจ้งขึ้น
ทางตันครับ
โอเคเราโคตรสว่างตอนนี้
เฮ้ยเดี๋ยวเราเจอ portal นรกเข้าไปเลยนะ
เข้าไปดิ
อือหือไปโผล่ที่ไหนครับอ่าเอาเอามือ
คือสีฟ้านี่นายวนหมดยัง
เชสเคเอ้ยอ๋ออ๋อเฮ้ยเราเจอ skeleton skull
ออกมาออกมา
โอเคนะตอนนี้เราก็เจอไปหนึ่งนะนะ
เฮ้ยเจอกล่อง
โอเค
ชื่อเจอกล่องทองได้ชื่อกล่องด้วย
ก็คือให้เราตัด portal ไป portal ไปใช้ของเจออยู่นะไม่ต้องห่วงจะยิงตายนะก็เฮ้ยเดี๋ยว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 
ใครมานะ ไปมันก็เจอ
ขวาร้ายแล้วไปขวาแล้วไปตรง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 เอาเฮ้ยเดี๋ยวทอดหมดโคตรลืมดู
ให้เราไปสีม่วงเลยนะเพราะว่าสีฟ้าเราไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง
สีฟ้า skeleton เราไปมาแล้วนี่ไงเจอทางลงอ่าลงไปเอาเอาตรงนี้ได้เป็นบล็อกล่องหน <laughs> อย่างที่เขาว่ากัน
สีเราอยู่สีม่วงเราอยู่สีจี๊ดอะ
โอเคเฮ้ยเดี๋ยวข้างล่างนี้ม่วงปะเนี่ยอ๋อข้างล่างนี่เหลืองเหลืองเหรอเหลืองเหลืองหรือม่วงข้างล่างนี่มันเหลืองนะอ่าเราเราไม่ใช่สายเหลืองนะแต่
เอาแล้วนาย
ฮะ
โอ้โหมันมันมันเยอะมันเยอะมันเยอะ
เฮ้ยเจอทางลงเหลืองเฮ้ยเจอทางลงม่วง เดี๋ยวโอเคเอาสิ่งนี้มาก่อน
โอ้ไปแล้วไม่อยู่แล้วเกียวแล้วเกียวแล้วเกียวแล้ว
อ่าข้างบนเราเจอเป้ยป่ะอ่าเราไม่สนเฮ้ยเดี๋ยวเจอแกะทอดอีกแล้วเด
ต่อไปกันมันกันมันเตอร์เกิดแป๊บ
อืมเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวบุกบงบุกดงซอมบี้อ่าเราจะไม่ฆ่ามันนะเรามีจิตศรัทธาที่ดีโคตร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 พ่อโคตรแม่โคตรพ่อโคตรแม่โคตรพ่อ
พอได้ไม่เกิดโอ้โหมาเกิดอะไรใต้กองทัพ ดาบไม้ไม่ไม่ไม่ หิวข้าวแล้วทำไงอ่ะ พีทหิวข้าว
โคตร
เหลืองได้แล้วเดี๋ยวเราลงหาไปสีเขียวได้ได้อะไร
สีเขียวยังไม่ได้สักอย่างเลยตอนนี้วิ่งวนอยู่ที่เดิมเนี่ย
นายได้พวก สเกลสเกล
เฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้ยังไม่ได้ไปเฮ้ยเดี๋ยวเด้อเด้อใจเย็น
นายได้นายนายเคยนายได้หัวกะโหลกหรือยัง
หัวกะโหลกกะโหลกได้มาแล้ว
สีอะไรของอะไร
ของสเกล ของ skeleton โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วจะมาแบบ tag team ขนาดนี้ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นหลานรักนะ
เดี๋ยวหาทางลงไปไม่เจอ
เฮ้ยเราเจอเธอโอเค
ไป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 
เราเจอ portal สีเขียวไปเลยไปเลยไปอันนี้ซอมบี้แน่นอนเชื่อได้
ใช่
อันลันล่าจริงด้วย
เราลงไปสีแดงแป๊บ
อ๋อค่ะโอเคฮะก็ได้อะซอมบี้
เออ ไปสีแดง
skull มาแล้วไอ้ zombie head เออนะก็กลับ
โอ้มี Wither ด้วย ตอนนี้เราอยู่สีแดง
อือฮึ
เยอะ
งั้นเดี๋ยวเราต้องไปหาสีน้ำเงินอีกดิ เนื่องจากเขียวได้แล้ว โอเคกลับเหลืองกลับเหลือง
อ่าสีแดงนายได้ยัง
สีแดงยังไม่ได้เลย เดี๋ยวทางกลับอยู่ไหน เราต้องก้มแน่นะไม่งั้นแม่งโอ๊ยเดี๋ยวเปอร์เปอร์เปอร์เย็นไว้เปอร์เปอร์เย็นไว้เปอร์เคยทำร้ายแกนะเปอร์
เสียงใกล้ๆ
เปอร์ฉันไม่เคยทำร้ายแกนะเปอร์เปอร์ใจเย็น
โอ้สีแดง
ตอนนี้เราหาบันได
ก็เราวิ่งก็ถ้าเราวิ่งเร็วพอเปิ้ลมันก็ไม่ยิงเราจริงเปิ้ลก็ไม่ได้ส่งผลอะไรเลย
อืมใช่ ใช่แต่ตอนนี้หาบันไดไม่เจอ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบันไดจ๋า บันดุยบันดุยหายเจริญแล้วตู
บันไดหัวบันไดหัวดุย
อืมบันดุยหัวคุยนะไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวนะไม่มีอะไรเมื่อกี้มีอะไรแค่แค่จะพูดว่าบันบันดุยกำลังคุยอยู่กับ
อุ้ยเจ็บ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 
meawkung ฮะอ่าไม่มีอะไร
เดี๋ยวใครชื่อบันโดยเนี่ย
อ่าบันบันดวยคือบัณฑิตนะบันดวยบันดวยไม่ต้องไม่ต้องปวดนะบันดวย
ทางนี้ไม่มีใคร
ไม่มีอะไรเลยเจ๊
เออเออเออ
เจอทางเหลืองเจอทางเหลืองลงดีกว่าฟดนะแล้วก็ไปหาทางเสียเงิน
เดี๋ยวเหลืองเหลืองได้แล้วเหลืองได้
ไม่ใช่ไงเราจะไปหาทางเสียเงินนะซึ่งมันอยู่ไหนแวะ กว่าร้อยห้าปีนะที่ผ่านแล้ววางทอสเองแล้วก็ไม่รู้ทางเอง
ไม่รู้ ช่วงนี้เรากำลังไป
เชิด ไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เห็นบันได ไม่ใช่
โอ้โหหาอะไรไม่เจออะสีแดง
น่าอยู่สีนะ
สีแดง
อืมได้แล้ว แล้วคือตอนนี้ครับ
เฮ้ยเจอกล่อง
คือตอนนี้ครับบันไดอยู่ใส
เกาะใหม่ บันไดใหม่เอ้ยบันไดใหม่ชุดเกาะใหม่ไปหาที่ใส่แป๊บ
อืมเรานายได้ชุดก่อนอะไร
ชุดเกาะใหม่ ชุดเกาะโซ่
คุณภาพนี่คือแบบอืมครับ
ก็ดีกว่าทองนะ
อ่าเราได้เหล็กอะ คือถึงโซ่จะหายากกันแต่มันใช้แบบไม่คงทนอะ
ที่ฉัน นายได้ดาบเพชรอ่ะคือนายคือนายได้ดาบเพชร คือนายได้ดาบเพชรแล้วดูเรามีแต่ดาบหินเฮ้ย แต่เราไม่ใช่ไม่ใช่สายสู้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องสู้
ใช่นายไม่ใช่สายแทงนะนายแทงเราไม่ได้อะ แต่เวลาเล่นแอลนายแทงเราตลอด
แต่เราแทงลูกได้ แต่เราแทงลูกได้นะ
<gasps> ไอ้เดี๋ยวข้างล่างสุดนี่มันสีอะไรวะ
โอ๊ยไปเลย น้ำเงินมั้ง
น่าจะเป็นอย่างนั้น อ๋ออ๋ออ๋อแล้วทางลงมันอยู่ไหน เดี๋ยว อ๋อนี่ไง เฮ้ยสีแดง
เฮ้ย แอปเปิลทอง
เจอแดงยังเจอแดง
นี่ไงเราก็บอกว่าเราอยู่ที่สีแดง
อ่าฮะแล้วเจอแดงยัง
ยังยังยังหากระโหลกยังไม่เจอ
เฮ้ยเดี๋ยวติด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 บล็อกเลยเนี่ยอืมอืมเฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ใช่นายปะ
โอ้
เฮ้ยนี่ไงเราเจอ
ใช่ดิ
portal แดง
เอิ่มทำไมนายเจอง่ายเลยวะ
ตื้อดื้อดื้อ ตื้อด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 ื้อ
เฮ้ยทำไมเจอง่ายทำไมเจอง่าย
ผมไม่รู้เฮ้ย creeper แดงนี่ creeper นะฮะก็ แสดงความยินดีกับผมด้วยฮะที่
ใช่ เออทำไมนายได้สีแดง
เฮ้ยเดี๋ยวใจใจเย็น
จงไปเกิดหน่อย
ใจเย็นใจเย็น ไม่ไม่อ่ะเฮ้ยของหล่น
ไป ไม่หล่น
มาเรียน
ก็บอกว่าไม่หล่นครบยังอ่ะเหลือสีน้ำเงินใช่ไหม
เหลือสีน้ำเงินแค่สีเดียวโอเคแล้วเราก็จะมาเปิดวิธีถวายหัวซอมบี้ไว้ก่อน ตื้อดื้อดื้อ
ซ้ำ ซ้ำเลย
ตื้อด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 ื้อ
โอเคเดี๋ยวเราไปหาทางลงกันดีกว่า
โอเคตอนนี้ก็เหลือแค่สีเหลือง อ้าว
เอ้ยน้ำเงินดิ
เฮ้ยน้ำเงินอ้าวสีเหลืองสีเหลือง
สีเหลืองที่เรา
เฮ้ยก็มาดิก็มาดิ มาเหลือง
เอ้าเดี๋ยว
กลับเลยกลับเลย
ครบแล้วเหรอ
กลับเลยกลับเลย
ครบแล้วเหรอ
ครบแล้ว
เอานายได้ครบแล้วเหรอ
ถ้าเหลือง ถ้าเหลืองอยู่ที่ไหนถ้าเหลืองอยู่ที่ไหน ครบแล้ว
ไม่อะ
เย้ในที่สุด
ไม่บอกเราอะ ฆ่าตัวตายเลย
เอาขอโทษเฮ้ยเดี๋ยวข้างบนนี่มีอ๋อ โอเคนะตอนนี้ก็จะมา
เออนั่นแหละดี
<laughs> ตอนนี้ก็จะมาดู
เกิดใหม่แบบ
การเปิดพิธีของลุงเหมียวซังเขานะฮะก็ เป็นยังไงกันบ้างฮะ ยังสนุกเหมือนเดิมกันหรือเปล่าฮะก็
เอ๊ะ
ขอบพระคุณที่เข้ามารับชมกัน นะ
เย่
เย้เอาติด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 
เออเออ
<laughs> ว้าวใจเย็นโอเคโอเค
ช่วยส่งของ ช่วยส่งเคราะห์ช่วยส่งเคราะห์
อืมไม่ต้องไม่ต้องเอาแล้วก็ เอาวางไปเลย วู
เย่
้ อ่านะฮะ
เย่
ก็ใครชอบนะฝากกด เอ่อกดอะไรวะ
กด subscribe นะ
กดลิเกด้วยฮะถ้าใครชอบนะฝากกดลิเกสักอันหนึ่ง
โอเค ก่อนจบนะเราจะไปดูด่านที่เราพวกเราคิดว่ายากที่สุดนะ
ใช่ฮะ
แล้วเราก็จะใช้เทคนิคพิเศษที่ทางเน็ตเขาให้มาให้ คุณคิดว่าด่านอะไรยากที่สุด
อ่ะ อ่าที่เรายากที่สุดเหรอ
อืม ปากว่าไม่
ที่เหลือนี่ใช่ปะ
ก็จากว่ะ อ่าที่เหลือในตอนเนี้ย
ที่เหลือนี้ใช่ปะสำหรับเรานะเว้ย
ไอเดีย เราว่า เป็น เจอร์ป่ะ
น่าจะยากเพราะมันยาวนะ นะก็
เออไป เราจะมา ไปใช้สูตรพิเศษที่ทางเขาให้มากันนะ นั่นก็คือ
เดี๋ยวเดี๋ยว adventure อาจจะง่ายก็ได้อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งเราต้องลองดูก่อนถ้าเกิดมันยากเราค่อยออกมาไงเออ
เออ เนาะ
เออนะฮะ
ไป
ก็
ก็ครั้งหน้านะเราจะไป
โอเคขอตัวลาไปก่อน นะ
ครั้งหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปไหนกันดีครับ
Adventure แน่นอน นะฮะ
arena ดีกว่าไหมฮะ
อ่าแล้วแต่ <laughs> โอเค arena ก็ได้
โอเค ก็สำหรับวันนี้เนี่ย ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะฮะ
นะฮะแล้วก็
ไว้มาต่อคราวหน้านะ
ตอน แล้วก็ตอนนี้อ่าโค้ชอาร์ตก็เริ่มมีอาการแสบคอเล็กน้อย
ครับเพราะว่าถ่ายติดต่อกันสามด่านใช่ไหม
<laughs> โอ้โหใช่นะฮะมีการหัวร้อนเล็กน้อยแต่ไม่ตะโกนโหวกเวกโวยวายอ่ะก็เด็กดีจริงๆหรือเปล่าไหนพูดหน่อย
ก็สำหรับวันนี้เนี่ยขอขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะไว้มาต่อคราวหน้านะครับ See you next time นะครับ
เย้ อ่ะต้อง
เย้
เออบาย <laughs> โอเคครับบาย
ที่เธอเป็นคนบ้า เชื่อคำตามที่พระองค์ได้เคยบอกไว้สัญญากับคนทั้งหลายดีสุดไม่ทุกร้ายคำสอนไม่เคยทำร้ายเรามาดื่มสนุกเข้าไว้ทำตามใจที่คิดไม่มีใครจะรู้ชีวิตนี้นานเท่าไหร่ถ้าอยู่ความทุกข์ความสุขมันไปทิ้งไปก่อนที่เราจะตายไม่ว่าใครทุกคนทั้งหลายก็รักในโลกใบนี้ความเกลียดความแค่ไหนยังตามันยังไม่สางมามาจะไกลแค่ไหนก็เป็นแค่เดิม